อ้าวลูกนี้ไม่ฟาวลูกนี้จ่ายมายิงลูกนี้เรียบร้อยครับ แหมเป็นลูกลิกครับขึ้นนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ มาลูกนี้มาที่หมายเลขสามสี่ดึงหนึ่งจังหวะลูกนี้แต่เข้ามาแล้ว แต่ลูกนี้เรียบร้อย เปิดเข้ามายิงลูกนี้ได้เรียบร้อยครับแม่เป็นขี้เมาแกงครับขึ้นนำไทยใหม่ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ จากผู้เล่นสิบอย่างทางด้านธรรมรัตน์ครับ ลูกเตะมุมของทางด้านไทยใหม่ เปิดเข้ามาลูกนี้แปะลูกนี้ติดเซฟโอ้โหเซฟสองจังหวะและยิงลูกนี้เรียบร้อยครับเอาจนได้ครับสำหรับทางด้านไทยใหม่เป็นวรุษครับวรุษหัสตองผู้เล่นหมายเลขสิบห้าครับตีเสมอทางด้านไทย แหมลูกนี้ เย้ยิงลูกนี้เป็นประตูครับเป็นเบอร์เก้าครับนพรัตน์หาดทรายทองครับยิงให้ทีมไทยใหม่ขึ้นนำไปสองประตูต่อหนึ่งครับ ที่มองแก๊ง เปิดขึ้นมาลูกนี้ธีรพล มาที่วรุษวรุษมองมาลูกนี้วอลเล่ด้วยซ้ายเรียบร้อยครับแม่ เป็นประตูที่สองของทางด้านนพรัตน์ครับ และประตูที่สามของทางด้านไทยใหม่ขึ้นนำไปทุ่มใจมาลูกนี้บุญสูงบุญสูงกระโดดเข้ามาบุญสูงแต่หลบมาจังหวะนี้สุไลมังสุไลมังยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแม่ เป็นสุไลมังครับยิงให้มังเอฟซีขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ อาลีลักษ์อาลีลักษ์อาลีลักษ์แต่ลงมาสวยหนึ่งแม่ไม่ผ่านทางด้านกสิทธิ์ครับบุญสูงธีรวุฒิธีรวุฒิยิงลูกนี้เรียบร้อยครับแม่เป็นสองประตูต่อศูนย์แล้วจากผู้เล่นหมายเลขเจ็ดอย่างธีรวุฒินาวีว่องครับ แม่ลูกสันทิ้งมา เปิดกลับมาเรียบร้อยครับลูกนี้เป็นธีรวุฒิยิงประตูที่สองครับ ของตัวเองและเป็นประตูที่สามของมังเอฟซีเป็นสามหนีเป็นสามประตูต่อศูนย์ครับ ลูกนี้ ลูกนี้บุญสูงบุญสูงเรียบร้อยเอาจนได้ครับสำหรับบุญสูงครับวันนี้ จังหวะนี้มาสวยชาลีฟลูกนี้ชาลีฟแต่หลบมายิงด้วยคนนี้แหละจ่ายมาให้หมายเลขเก้ายิงครับภูดิตครับ ยิงให้ทางด้านทีมเท่านำต่อศูนย์ครับ ลูกทุ่มของทัพบันเทิงทุ่มไกลเข้ามาลูกนี้ได้แม่งอ้าวเรียบร้อยเป็นพานุครับจังหวะนี้ครับ ตีเสมอทางด้านกองทัพบันเทิงเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ กลับมาที่วิษณุ วิษณุจ่ายมาฝั่งซ้ายวิรชัยวิรชัยลองยิงลูกนี้พานุภาพพานุภาพยิงลูกนี้ เหมาสองเลยครับสองประตูภายในสองนาทีครับแม่ พลิกกลับขึ้นนำของทางด้านกองทัพบันเทิงครับ แต่หลบมาสวยสิริชัยจ่ายมาจังหวะนี้ แต่หลบแต่หลบอีกทียิงเรียบร้อยครับตีเสมอจนได้ครับ แม่ เป็นสองประตูต่อสองครับจากผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าครับ ใจมาลูกนี้มงเรียบร้อยครับโอ้เป็นหมายเลขสิบแล้วเป็นแฮตทริกของพานุภาพครับแม่ ให้ทางด้านกองทัพบันเทิงขึ้นนำไปแล้วเปิดมาลูกนี้ชินวัตรเซฟไว้ได้มาที่ซีรันโอซีรันโอยิงลูกนี้อ้าว ขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากซีรันจังหวะนี้ครับ ทางด้านอีสาน สุรเชษฐ์เปิดขึ้นมาลูกนี้มงเข้ามาแล้วเอ้า ลูกนี้สุรศักดิ์ เป็นสองประตูต่อศูนย์ครับ ยังปัดไว้ได้ครับสุรเชษฐ์ เป็นเตะมุมของด้านน้องนาวิน เปิดมาจังหวะนี้ไขว้เรียบร้อยครับเอา ไล่มาเป็นละหนึ่งประตูต่อสองครับสำหรับทางด้านน้องมาวินจากผู้เล่นหมายเลขสิบเก้าครับ